สวัสดีค่ะ Dalik Channel จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงเขาชีจันทร์ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมความสวยงามของเขาชีจันทร์ที่คนไปกราบไปไหว้กันนะคะ ไปเลยค่ะ
เที่ยวชลบุรีสะดวกดีทางไกล คลื่นลมหาดทรายแสนรื่นรม สัตหีบศรีราชาพัทยาอ่าวอุดม ผาแดงพนัสนิคม บางแสนเลย ของดีเมืองชลทั่วทุกคนรู้ค่า น้ำมันน้ำปลา น้ำทะเลสวยดี อ่าวเวิ้งมีหลายอ่าว และยืนทุกคราวแสนเพลิดเพลิน เล่นน้ำกันสนุก สิ้นทุกข์สุขเหลือเกินทรายขาวชายหาดโปรดเขินไร
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพัทยาเลยค่ะ งดงามมีคุณค่าทางจิตใจมากเลยค่ะ แล้ว พุทธศาสนิกชนก็สามารถมาไหว้ขอพร นะคะ ที่สถานที่ตรงนี้ที่ท่องเที่ยวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันมากมายเลยค่ะ นับว่าเป็นพระพุทธรูปแกะสลักในลักษณะพระพุทธฉายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดชลบุรีของประเทศไทยของเราเลยทีเดียวนะคะ เขาชีจันทร์จะเปิด สามารถชมได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ เป็นต้นไปถึง 18 นาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ เข้าชมฟรีนะคะ เขาชีจันทร์เป็นพระพุทธรูปที่อยู่บนเขานะคะ แกะสลักได้สวยงามเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะ เขาชีจันทร์จะอยู่ที่ชลบุรี จังหวัดชลบุรี ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ ชลบุรีนะคะเพื่อนๆ
แม้ได้แรงไกลฝากหัวใจไว้ ที่ ชาวชลบุรี คงเมตตา
เป็นยังไงบ้างคะเขาชีจันทร์เพื่อนๆไปขอพรขอเผื่อ Dalik channel ด้วยนะคะ ดูแล้วชมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย